โตมันจะ skipping เลย เนี่ย skipping ตัวไปสองอย่างแรก นี่ไง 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 ปิ้ง ใต้กระชัง ทะลุ ต้องเอาจนได้แล้ว โอ้ตัวแค่นี้แรงดีใช่ไหม ลองดิครับ skipping ใต้กระชังนะ ลำปะทาว โหตัวนี้เป็นกระชังเหมือนกระชังร้างนะมีแค่ เลี้ยงปลาแค่2กระชังนั่นกระชังร้างหมดเลยนะ ก็รุ่น3โลนะ gunner ประมาณ3โลนะ เป็นปลานะใต้กระชัง นะ skipping เข้าไปทะลุทะลวงเบ็ด 7 โอนะครับ ตัวนี้แกะซองใช้ได้เลยนะครับ กัดสวยๆช็อตนี้ โอเคมาแล้วแต้มแรกโกจากที่เงียบมานานตั้งแต่เช้าเลยเพิ่งกัดทีแรกเลยโอเคครับ นี่ครับทะลุนะครับ ทะลุทะลวง เหยื่อยางปากฉีกนะตัวนี้ ตัวเบ็ดนะครับลักษณะนี้เลยนะ โค้งรับปากปลาแล้วตัวเบ็ดเนี่ยหนานะไม่ต้องไปซื้อมาเปลี่ยนจากที่อื่นเลยนะครับจากซองมาเนี่ยใช้งานได้เลยนะผมรับประกันเลยนะ เนี่ยตัวเบ็ด อ่ะโอเคปล่อยนะตัวนี้ Gunner นะครับ ตอนนี้โดนปลากัดไปแล้วนะครับได้ตัวไปแล้วผมก็จะมาใส่นะครับ ตัวชุดอุปกรณ์นะครับที่เรามีนะครับ ที่มีอยู่ในซองก็เนี่ยเป็นสปริงกับ เป็นยางนะครับยางกลมๆแล้วก็มีตัวเบ็ด โอเคแล้วก็ประกอบนะเวลาเราใช้งานมันใช้งานได้ยาวนานนะเวลาตีเข้าซุ้ม skipping อะไรเงี้ย ปากมันทนครับทนกว่าเราไม่ใส่นะครับ ผมจำเป็นต้องใส่เพราะว่ามันตีแล้วทนกว่านะครับ ครับวิธีใส่ก็เนี่ยสปริงครับผม เอาสปริงเสียบไปในปากก่อนแล้วก็เอาคีมเนี่ยหมุนเข้าไปนะพยายามหมุนเข้าไปตรงๆนะ ประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่นะว่าจะเอา ลวดโผล่ประมาณไหนผมก็มีลวดโผล่ไปนิดหนึ่งเพื่อสังเกตเวลาเรา เอาตัวเบ็ดสอดนะครับตัวเบ็ดก็สอดกลางลวดเลยเข้าไปตรงกลางนะครับแล้วก็สอดเข้าไปทะลุเลยครับ ใช้งานเหมือนเราสอดเบ็ดปกติแต่คือเรามีตัวสปริงเป็นตัวยึดตัวเบ็ดกับตัวเหยื่อนะแล้วก็สอดเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปปกติเลยนะครับแต่จังหวะเนี้ย ผมแนะนำว่าให้เราเอา นิ้วนะครับกดประคองนิดนึงครับดันสปริงกับตัวเบ็ดให้มันเข้ากันแบบนี้ นะฉีกขาดได้น้อยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ ตัวนี้ก็สำคัญนะตัวลูกยาง ดำๆเนี่ยสำคัญมากเพราะว่า เราใส่เข้าไปปั๊บเนี่ย ใส่ตัวเบ็ดเข้าไปปั๊บเนี่ยใส่ไว้ครึ่งนึงแบบนี้นะดันเข้ามาแบบนี้ ครับ แล้วก็วัดตัวเหยื่อปกติครับ โอเคสอดเสร็จปั๊บปลายเบ็ด ใกล้จะโผล่แต่ผมสอดเข้าไปในตัวเหยื่อพอดีเลยนะครับ มันก็จะปิดแบบนี้พอดีเลยนะครับตัวยางจะหุ้มตัวเบ็ดอยู่แบบนี้นะแล้วก็ ไอตัวยางดำแบบนี้ผมก็รูดแบบนี้เวลาเราใช้งานไปสักพักหนึ่งตัวยางตัวนี้มันเริ่มฉีกขาดนะเวลาเราไม่มีตัวลูกยางตัวนี้รองตัวเบ็ดมันก็จะแทงขึ้นนะครับมันก็จะขาดแต่มันก็จะลุกเวลามันตีเข้ากระชังตีเข้าสว่างตัวเบ็ดมันไปเกี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยให้ตัวเบ็ดมันไม่แทงขึ้นครับ กัดยังไงแม่งก็ระเบิดบอกเลย ไม่ต้องกลัวชะโดกัดเนี่ยยังไงก็ระเบิดนะปลานิลยังขาดเป็นท่อนๆแบบนี้ก็ไม่เหลืออย่างนิ่มๆอ่ะโอเคลุยกันต่อนะเราได้ไปแล้วตัวนึงนะกับหมายนี้เลยเดี๋ยวไล่ตีไปเรื่อยครับมันมีอยู่ 3-4 กระชังตัวนี้ เป็นบางกระชังก็ skipping ได้บางกระชังก็เราตี overhead นะครับโอเคลุยต่อ เข้าตัวด้าน ปลามาปั๊บลมมาปุ๊บ เริ่มร้อนเหรอเริ่มร้อนเหรอ ย้ำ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 สิครับ สงสัยว่ามีตัวแล้วก็ย้ำเอา พลิกพลิกพลิก มันจะเอาหลอกมันจะออก เหมือนจะไม่ทะลุนะตัวนี้ เหมือนจะไม่ทะลุ เนี่ยมันพลิกตัวนะ ลอยสิครับ gunner นะครับ skipping ใต้กระชัง ก็ลมมันยังมีอุปสรรคคือลมนะครับลมยังเดินเรื่อยๆนะ สภาพลมมันยังเดินเรื่อยๆนะปลามัน มีเยอะนะแถวเนี้ยบริเวณเนี้ยมีเยอะแต่ว่าปลาไม่ค่อยเกาะกระชังผมไล่ตี นะไปเรื่อยๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูปลากัน gunner เขียวเข้มนะครับ แต้มที่2ของที่นี่โอ้เนี่ยเป็นปลาหลังแน่นอนดูสภาพ นะครับเละเลยทั้งตัวทั้งครีบนะ โอ้โหสีสวยๆตัวนี้ โหหางใหญ่มากปลาที่นี่เป็นปลาที่แรงนะครับ ดูหางเขาใหญ่มาก นี่ครับตัวนี้ก็ ไม่ทะลุนะแต่ว่าน่าจะปักไปแล้วนะเพราะมันอยู่แน่นมากเลย ปักไปแล้วนะ อ่ะโอเค มาอีกหนึ่งแต้มวันนี้ ให้รูปหน่อย ตอนแรกก็ผมดูว่ามันไม่ทะลุถึงกระโหลกนะถ้าว่าติดแน่นนะตัวนี้ลองงัดเข้ามาดูนะ นี่โหอ๋อมันติดข้างใน เนี่ยติดแน่นอยู่เลย ดูสอนเบ็ดตัวนี้เดี๋ยวผม ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะสังเกตนะครับ ทำไมถึงมีนะครับ ลวดไว้ข้างหน้านะ มันกัดเนี่ยกัดทะลุไปแล้วนะเหยื่อทะลุไปแล้ว นะครับตรงนี้ฉีกนะตรงนี้เดี๋ยวเราไปลนได้นะ ตัวเนี้ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เซฟแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวเหยื่อเพราะด้านท้ายฉีกแล้วเราต้องเอาไฟแช็กลนได้นะตัวนี้ โอเคตัวนี้ปล่อยเลย ปล่อยลงไปเลยนะครับ ไป เข้าปลาหนึ่งตัว แต่หายแล้ว เข้าปลาหนึ่งตัว มาแล้ว ทำไม มา มาจากไหน มาจากไหน โอ้ย ไม่ใหญ่เลย แต่ก็โดนนะครับ ย้ำอยู่ 2-3 ทีเหมือนกันนะ ยามเย็นครับยามเย็น วันนี้ทั้งลมทั้งฝนเลยนะนี่ก็ยังมีลมอยู่นะครับ แรงดีเว้ย ทะลุ gunner ทะลุทะลวงดู ไซส์นี้สบายเลยไม่ต้องเยอะมากทะลุง่ายมากนะเบ็ดตัวนี้ ตัวดีนะครับ เหยื่อเนี่ยดู อะไรเนี่ยยังอยู่นะเนี่ยปากยังไม่ฉีกนะเนี่ย ยังตีได้ต่อเนี่ย โอเคอีกหนึ่งแต้มช่วงเย็นแล้ว วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจลมยาวๆเลยโอเคครับ gunner นะครับเนี่ยเหมือนเดิมนะตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกติแล้วก็ลูดยางนะเนี่ยมันกัดนะยางลูดไปถึงนี่นะ เนี่ย อันนี้ปลากัดไปแล้วเนี่ย ผมตีแบบตีจนยับเยินนะตัวนี้แต่ว่าปากมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยขาดที่ไหนล่ะเห็นไหม ปล่อยครับปล่อยนี้โยนเลยนะโยนเลยนะ